ฉันจะมาเอาอัฐิของแม่แก
พ่อไปไม่ได้นะแม่ต้องอยู่กับโจพ่อ
ปล่อยนี่
พ่อทำแบบนี้ทำไม ตอนแม่ยังอยู่ พ่อยังย่ำยีแม่ไม่พออีกเหรอ
คนที่ถูกย่ำยีคือพ่อตอนที่แม่แกป่วยเนี่ยพ่อต้องยอมเสียสละ early retire จากงานที่พ่อรักเพื่อมาดูแลแม่แก แล้วดูที่แม่แกทำนี่มาฆ่าตัวตายหนีพ่อไป
แม่ไม่ได้อยากตายเลย พ่อดีแต่หาความสุขให้ตัวเอง โดยไม่นึกถึงใจแม่ แม่มาร้องไห้กับโจ แม่เสียใจเพราะพ่อ
โอ้นี่ฉันเพิ่งรู้นะ ว่าแม่เขามาร้องไห้เสียใจพ่อพ่อเนี่ยแล้วแม่เขาจะรู้บ้างไหมว่าฉันทำอะไรเพื่อเขามามากขนาดไหน
แม่รู้ทุกอย่างแหละทำไมแม่จะไม่รู้อะ แม่รู้ รู้ว่าพ่อทำอะไร
ไหนแกบอกฉันมาหน่อยสิ ว่าพ่อไปทำอะไร แม่เขาถึงเอามาเป็นข้ออ้างมาฆ่าตัวตายหนีพ่อไปแบบนี้
แม่รู้ ว่าพ่อมีอะไรกับน้าไง
พี่ชาติเจ้าจักรจี ก้อนจักรจีนี่พี่เบาๆนะพี่ชาติ เขาบอกว่าเบาๆหน่อยไงพี่ โจ แม่ขอนะ แม่ขอ
แม่บอกโจ ว่าไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร เพราะว่าแม่รักพ่อแม่รักน้า แต่สุดท้ายแม่ก็ไม่ไหว สภาพจิตใจแม่แย่มาก แม่ก็เลยกินยาตาย แม่ แม่แม่ แม่ พ่อตายทั้งคน มันไม่รู้สึกอะไรเลย นี่งานศพพ่อ ถ้าจะเมาก็ไปเมาที่อื่นแล้วไหนเป็นพ่อฉันไงวะฮะ ด่าอยู่ได้ ไอ้เจนี่มันจะมากกว่าแล้วนะเว้ยถ้าฉันไม่ทิ้งนายก็ต้องกินจนหมดได้เมาแอก่อนพระสวดแน่แล้วมันไม่ดีเหรอฮะ ได้ช่วยพระสวดไงสุราเมเลยอะมันจะประมาณเธออะไรต่อวะ กลับบ้านไปซะ ฉันไม่กลับนี่ก็เลิกงี่เง่าสักวันใครกันแน่ที่มันงี่เง่าวะนายมาหาเรื่องฉันก่อนนะ คุยกับพ่อดีกว่า โจ นายชอบพูดว่าฉันเป็นลูกรักของพ่อ งั้นฉันขอเป็นตัวแทนพ่อสั่งนาย กลับไป อย่าให้วิญญาณพ่อต้องร้องไห้เพราะนาย เออ ไปก็ได้เว้ย
BUGABOOINTER